ไปฮะรอบแรก ตึ๊บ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 อืมกล่อง โอ้โหกล่อง โอ้โหกล่อง กล่อง แล้วก็กล่อง
ใครที่จะสุ่มนะครับผมโปรดดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้แบบเสียใจทีหลังอะไรอย่างนี้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม MEJACK นะครับ แล้ววันนี้นะฮะ อยู่กับเกม FreeFire นะครับผมแล้ววันนี้นะก็มีอีเวนต์มาใหม่มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือกิจกรรมกล้ามทองนั่นเองครับผมกล้ามทองนะครับ กลับมาแล้วนะครับกิจกรรมนี้ครับจะเป็นกิจกรรมรังผึ้งนะครับ ซึ่งโอ้โหดูสิครับสิบครั้งบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรซึ่ง <laughs> ดูแล้วแล้วคุณดูฮะเนี่ยฮะ แลกน้อยแบบเนี้ยเนี่ยแลกน้อยแบบเนี้ยคือ rate อะ rate มันอย่างอย่างแย่เลยนะผมว่าถ้าคุณดูเพชรผมดิ ผมมีท่าที่ไหนล่ะ เออ นะครับผมก็บุญผมก็น่าจะสุ่มได้แค่ <laughs> อันนี้นะครับผมโอเค ก็กล้ามทองนะครับผม อ่า เป็นเซตกล้ามทองเนี่ยของผู้ชายเนี่ยก็จะแลกห้าสิบเพชรนะครับไอ้ห้าสิบเป็นโทเค็นเนาะเออ แล้วของผู้หญิงก็ห้าสิบนะครับผมกล้ามฟ้านะครับผมสามสิบนะครับผม ผู้หญิงก็สามสิบผู้ชายยี่สิบนะครับผม ผู้หญิงก็อันนี้ยี่สิบ แล้วก็มีแลกกล้ามไม่ถาวรด้วยนี่เอง อืม ตามนี้เลย ก็โอเคนะ อืมสิบครั้งนะครับ แถมหนึ่งนะครับผม ได้อ่าเขาเรียกไงร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม ไม่มีลดราคาตอนแรกนะเออผมก็เกลียดกรรมนี้นะ ทุกคนเขาเรียกไง รอกันมานานมากเลยนะ สุดๆ ก็คือ มาให้ทุกคนสุ่มกันแล้วนั่นเอง นี่ฮะ กล้ามตัวนี้เลยนะครับผม อืม ทุกคนได้ชอบกันเลย ผมก็อยากสุ่มนะ แต่แบบ อืม ลองไหม เออ เดี๋ยวผมลองกดสักทีนะครับผม ร้อยห้าสิบเพชรนะครับผม ดูดิว่าผมจะได้กี่โทเค็นนะครับผม ก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ช่างมันเถอะครับ ผมไม่ได้สนใจแล้วมั้ง โอเค อยู่สิบสองวันเนาะ โอเค ไปฮะ รอบแรก ตึ๊บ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  อืมกล่อง โอ้โห กล่อง โอ้โห กล่อง กล่อง แล้วก็กล่อง แล้วกล่อง เอาดีๆ โทเค็นไม่ออกเลย โทเค็นไม่ออกเลยทุกคน โอ้โห สุดยอดนะครับผมก็ใครที่อยากได้กล้ามทองนะครับผมก็ดูจากคลิปนี้เลยแค่แค่สุ่มสิบครั้งร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยก็ไม่เห็นได้โทเค็นสักอันเลยนะผมก็มันล็อกกล่องเนาะ เออถ้าอยากจะได้เนี่ยน่าจะเสียประมาณสักสองสามพันเพชรนะครับถึงจะได้กล้ามทองเนาะเออวาสนาผมก็น่าจะได้ประมาณสักกล้ามดำกล้ามฟ้าอะไรเงี้ยพอแล้วอืมโอเคนะผม อืม ดูนี่กล่องที่ผมได้ผมไปทำอะไรได้บ้างวะ ปึ๊บไอ้กล่องนี้อ่ะเปิดไปเปิดได้ชุด เอ้ยได้เสื้อเปล่าได้อะไรวะเอ้ยได้เสื้อจริงด้วยเฮ้ย โอเคเสื้อเสื้อสวยไหมวะได้อยู่นะอืม ต่อไปก็อันนี้ปุ๊บได้อะไรปึ๊บโอ้ไม่ถาวรก็ไม่เป็นไร เสื้อบันเทนเดอร์มีหมดแล้วอืมได้ไปเลย แล้วก็อันนี้นะครับผู้หญิงปุ๊บ อืมไม่ถาวร อืม เซ็งนะครับผมก็ กิจกรรมนี้เสื้อตัวนี้ถาวร โอ้ย สภาพมัน โอเคนะครับผมก็อุ้ยแต่งตัวอะไรเนี่ย โอเคนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับ อืม ก็คือสุ่มกล้ามทองให้ดูแล้วนะครับว่า เฮ้ย ไอ้แบบ มันมันต้องเสียเยอะครับ มันคือมันกล่องเยอะกว่าแล้วแบบโทเค็นแทนที่ว่าแบบเอ้ย จะได้แบบโทเค็นเยอะๆอะไรเงี้ยแต่เขาเอาโทเค็นน้อย ซึ่งโทเค็นน้อยมันจะมีโอกาสออกกล่องเยอะ ซึ่งมันเป็นตู้ที่แบบตู้ย่ำแย่คือถ้าใครเคยดูตู้สักโฮโลแกรมของผมอะเออ อันนั้นอะผมหมดเยอะมากๆ จนกว่าผมแบบจะได้หน้ากากลาวาไพ่ปากลาวาเนี่ยรอบหน้าเนี่ยผมว่าถ้ามามันจะยะมันจะง่ายกว่าเดิมอะซึ่ง โอเค ตามคลิปนะครับผมก็ใครที่จะสุ่มกล้ามทองนะครับผมก็คิดดีๆนะครับผมอืม ก็ถามว่าสวยไหมครับผมสวยนะครับผมแต่ว่าดูทรงเนี่ย ผมไม่น่าได้จับนะครับผม อืม โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนั่นเอง โอเคนะผมก็วันนี้ผม MEJACK มีเพียงเท่านี้นะผมไปลาบ๊ายบาย กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในบ่อเกลือนะผมนี่